การศึกษาวิชาสถิติเพื่อการตัดสินใจทางธุรกิจ ครั้งนี้เป็นการศึกษาในบทที่ 5 ในเรื่องของการทดสอบสมมติฐานทางด้านสถิติ Hypothesis Testing สมมติฐาน Hypothesis คืออะไร สมมติฐานเป็นการคาดเดาคำตอบของสิ่งที่ผู้วิจัยหรือผู้ศึกษาต้องการทราบ โดยการคาดคะเนล่วงหน้าอย่างมีเหตุมีผลนะคะเพื่อตอบวัตถุประสงค์ของงานวิจัยที่เราวางไว้หรือกำหนดไว้ การทดสอบสมมติฐานนะคะเป็นเรื่องของการสุ่มตัวอย่างจากประชากรนะคะแล้วก็กำหนดเป็นสมมติฐานหรือคำตอบที่เราคาดเดาไว้ล่วงหน้า แล้วก็เราก็เก็บข้อมูลจากตัวอย่างนะคะนำไปทดสอบสมมติฐานนะคะเมื่อได้แล้วก็นำไปอ้างอิงจากประชากร ซึ่งการทดสอบสมมติฐานนั้นก็เป็นสถิติอีกสาขานึงก็คือสถิติเชิงอนุมานหรือสถิติเชิงอ้างอิง ความจำเป็นที่เราจะต้องมีการทดสอบสมมติฐานนะคะเนื่องจากสมมติฐานที่เรากำหนดขึ้นเป็นความเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้ ดังนั้นเพื่อให้ทราบแน่ว่าสมมติฐานนั้นถูกต้องเป็นจริงหรือไม่ จึงจำเป็นต้องทดสอบสมมติฐาน โดยการเปรียบเทียบข้อสมมติดังกล่าวกับข้อมูลที่เป็นจริงนะคะที่เราเก็บมาจากตัวอย่างเกี่ยวกับสมมติฐานนั้นๆนะคะประเภทของสมมติฐานก็ประกอบไปด้วย สมมติฐานทางการวิจัย Research Hypothesis กับสมมติฐานทางด้านสถิติ Statistical Hypothesis ความหมายของสมมติฐานการวิจัยนะคะสมมติฐานการวิจัยเป็นคำตอบที่ผู้วิจัยคาดไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับปัญหาที่ผู้วิจัยกำลังดำเนินการวิจัยอยู่โดยเขียนออกมาในลักษณะของการเป็นข้อความที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างตัวแปรอย่างน้อย2ตัว นะคะสมมติฐานการวิจัยที่ดีนะคะมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญอยู่2ประการ การแรกเป็นข้อความที่กล่าวถึงความเกี่ยวข้องกันระหว่างตัวแปรนะคะอย่างที่บอกก็คืออย่างน้อย2ตัวแปรก็คือตัวแปรอิสระแล้วก็ตัวแปรตามนะคะ หลักเกณฑ์สำคัญข้อที่2จะต้องเป็นสมมติฐานที่สามารถทดสอบได้โดยใช้วิธีการด้านสถิตินะคะ ยกตัวอย่างนะคะสมมติฐานการวิจัยอย่างเช่น 1. นักเรียนในเมืองมีทัศนคติทางวิทยาศาสตร์ดีกว่านักเรียนในชนบท นะคะตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันก็ได้แก่ตัวแปรอิสระก็คือถิ่นที่อยู่ นักเรียนในเมืองกับนักเรียนในชนบท กับทัศนคติทางวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะวัดออกมาได้ แล้วก็เอาไปใช้ในการทดสอบด้านสถิติได้ นะคะตัวอย่างที่2นักเรียนที่มีเพศต่างกันมีความพึงพอใจต่อการให้บริการของกองบริการการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแตกต่างกัน นะคะตัวแปร ที่ เกี่ยวข้องกันก็ได้แก่เพศซึ่งเป็นตัวแปรอิสระนะคะก็ได้แก่2กลุ่มเพศชายเพศหญิงนะคะกับความพึงพอใจต่อการให้บริการของกองบริการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะนี่ก็คือตัวแปรตามและมันก็สามารถที่จะวัดได้ นะคะในทางคณิตศาสตร์หรือเอาไปทดสอบในทางสถิติได้ ชนิดของสมมติฐานการวิจัยนะคะก็จะแบ่งออกได้เป็นสมมติฐานแบบมีทิศทาง directional hypothesis กับสมมติฐานแบบไม่มีทิศทาง ตัวอย่างสมมติฐานแบบมีทิศทางนะคะตัวอย่างที่1คือรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีของประชากรไทยน้อยกว่า 8,000 บาทก็จะมีคำว่าน้อยกว่านะคะตัวอย่างที่2ก็คือปริมาณวัตถุดิบเฉลี่ยที่ใช้ในโรงงานจะไม่ต่ำกว่านะคะ880 ตันนั่นก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ หลอดไฟฟ้าชนิดที่1มีอายุการใช้งานเฉลี่ยนานกว่าหลอดไฟฟ้าชนิดที่2มากกว่าเห็นคำว่ามากกว่า นะคะ300 ชั่วโมง แล้วก็ตัวอย่างที่4สัดส่วนชายไทยที่สูบบุหรี่มากกว่า นะคะสัดส่วนหญิงไทยที่สูบบุหรี่อย่างน้อย 5% และตัวอย่างที่5ก็คือความถนัดทางการเรียน มีความสัมพันธ์ทางบวกเห็นคำว่าความสัมพันธ์ทางบวก นะคะกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนี่ก็คือตัวอย่างสมมติฐานการวิจัยแบบมี ตัวอย่างสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทางนะคะตัวอย่างที่ 1 เช่นนักศึกษาที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดู ด้วยวิธีการต่างกันจะมีวินัยในตนเองแตกต่างกันเห็นคำว่าแตกต่างกันมันไม่ได้บอกว่า เราจะมีวินัยในตนเองมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอย่างไรนะคะที่ 2 ความสนใจในการชมภาพยนตร์กับระดับการศึกษาของผู้ชมมีความสัมพันธ์กัน เราเห็นคำว่าสัมพันธ์กันนะคะก็ไม่ได้บอกว่ามันสัมพันธ์กันทางบวกหรือลบนะคะ แล้วก็สัดส่วนของผู้ดื่มน้ำอัดลมของชาวต่างจังหวัดและชาวกรุงเทพแตกต่างกันอันนี้ก็คือตัวอย่างสมมติฐานการวิจัยแบบไม่มีทิศทาง สำหรับสมมติฐานทางด้านสถิติ ความหมายก็คือเป็นสมมติฐานที่เขียนอยู่ในรูปของโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ เพื่อให้อยู่ในรูปของการทดสอบได้ด้วยวิธีการทางด้านสถิตินะคะ ก็จะมีอยู่2ลักษณะอันที่1ก็คือเป็นการทดสอบค่าพารามิเตอร์หรือการแจกแจงของประชากรนะคะพารามิเตอร์ที่เราจะทดสอบส่วนใหญ่ก็ได้แก่นะคะค่าเฉลี่ยของประชากรสัญลักษณ์คือตัวมิว ค่าสัดส่วนของประชากรสัญลักษณ์คือตัว P นะคะค่าความแปรปรวนของประชากรสัญลักษณ์ก็คือซิกมากำลังสอง หรือค่าสหสัมพันธ์สัญลักษณ์คือตัวโรนะคะกับการทดสอบค่าที่ไม่ใช้พารามิเตอร์นะคะเช่นข้อมูลที่ไม่ ทราบรูปแบบการแจกแจงและเป็นข้อมูลระดับนามบัญญัติหรือเรียงอันดับก็คือข้อมูลที่อยู่ในลักษณะของการเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพและแบ่งออกมาเป็นกลุ่มนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของสมมติฐานด้านสถิติ ขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานด้านสถิติก็จะแบ่งออกได้เป็นขั้นตอนที่1นะคะเราจะต้องตั้งสมมติฐานทางด้านสถิติเพื่อการทดสอบก่อน นะคะหลังจากนั้นเราก็ไปกำหนดระดับนัยสำคัญหรือความคลาดเคลื่อนของการทดสอบสมมติฐาน นะคะ ขั้นตอนที่3เราก็กำหนดตัวสถิติที่ เราทดสอบนะคะตามลักษณะของการแจกแจงของกลุ่มตัวอย่างนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่4ก็คือคำนวณหาค่าตัวสถิติเพื่อการทดสอบ นะคะขั้นตอนที่5ก็คือหาขอบเขตในการยอมรับและปฏิเสธสมมติฐานหลักซึ่งเป็นสมมติฐานที่เราใช้ในการทดสอบ สุดท้ายก็คือสรุปผลการทดสอบ ทีนี้การตั้งสมมติฐานทางด้านสถิติ นะคะก็จะมีการตั้งสมมติฐานนะคะใน2รูปแบบ หรือ2ชนิดเสมอก็คือ1สมมติฐานว่างหรือสมมติฐานไร้นัยสำคัญเป็นสมมติฐานหลักที่เราใช้ในการทดสอบ นะคะ non hypothesis สัญลักษณ์เราใช้แทนด้วย HO กับสมมติฐาน นะคะอีกอันหนึ่งก็คือสมมติฐานทางเลือกหรือสมมติฐานแย้ง alternative hypothesis เราใช้สัญลักษณ์คือ HA หรือ H1 ก็ได้นะคะ การตั้งสมมติฐานด้านสถิติ ประกอบไปด้วย1สมมติฐานว่างหรือ SO เป็นสมมติฐานที่แสดงถึงความไม่แตกต่าง หรือเท่ากับ หรือไม่สัมพันธ์กันนะคะเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็ได้แก่เท่ากับ นะคะหรืออาจจะเขียนมากกว่าหรือเท่ากับ หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะกรณีที่มันมีทิศทาง หรือเป็นการทดสอบด้านเดียว แต่อย่างน้อยพื้นฐานมันก็คือมีเท่ากับ ที่2ก็คือสมมติฐานทางเลือกหรือ H1 เป็นสมมติฐานที่แสดงถึงความแตกต่างหรือความไม่เท่ากัน ความมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือสัมพันธ์กันนะคะเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือนะคะอย่างที่นักศึกษาเห็นในสไลด์ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ นะคะเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเครื่องหมายมากกว่า ซึ่งถ้าเราเขียนนะคะสมมติฐานว่างว่าเท่ากับตรงข้ามก็คือไม่เท่ากับ นะคะถ้าเราเขียนสมมติฐานว่างมากกว่า หรือเท่ากับนะคะสมมติฐานทางเลือก H1 หรือ HA ก็จะเขียน เครื่องหมายน้อยกว่า นะคะถ้าสมมติฐานว่างหรือ HO เขียนน้อยกว่าหรือเท่ากับสมมติฐานทางเลือก H1 หรือ HA ก็เขียนตรงข้ามก็คือมากกว่า การตั้งสมมติฐานทางเลือกนะคะคือ H1 หรือ HA สามารถตั้งได้2ลักษณะ ลักษณะที่1ก็คือตั้งสมมติฐานการทดสอบด้านเดียว one tail test เป็นการตั้งสมมติฐานทางเลือกที่มีทิศทาง นะคะก็ได้แก่มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมาย นะคะทางคณิตศาสตร์ อย่างที่เห็นในสไลด์ ลักษณะที่2ก็คือการตั้งสมมติฐานการทดสอบ2ด้าน two tail test เป็นการตั้งสมมติฐานทางเลือกที่ไม่มีทิศทางนะคะ ก็จะได้แก่นะคะคำว่าแตกต่างหรือไม่เท่ากับ นะคะ ตัวอย่างการตั้งสมมติฐานทางด้านสถิติทดสอบด้านเดียวนะคะ สมมติฐานการวิจัยของเราคือรายได้เฉลี่ยต่อ หัวต่อปีของประชากรไทยน้อยกว่า 8,000 บาท อันนี้ก็เป็นสมมติฐานการทดสอบแบบมีทิศทางนะคะแล้วก็เขียนเป็นสมมติฐานด้านสถิตินะคะตัวสถิติที่ทดสอบก็คือรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปี นะคะที่ค่าเฉลี่ย สัญลักษณ์ก็แทนด้วยตัวมิวนะคะก็ตั้ง HO นะคะมิวเท่ากับ 8,000 นะคะหรือมิวน้อยมากกว่าหรือเท่ากับ 8,000 บาท นะส่วน HA หรือ H1 ก็คือมิวน้อยกว่า 8,000 โดยมิวก็แทนรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีของประชากรไทยหน่วยเป็นบาท ตัวอย่างการตั้งสมมติฐานทางด้านสถิติทดสอบ2ด้านนะคะสมมติฐานการวิจัยของเรา ก็คืออายุเฉลี่ยของคนงานหญิงในโรงงานทอผ้าเท่ากับ 19 ปี นะคะ เราก็ทดสอบ ค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะนั้นสมมติฐานทางด้านสถิติที่เราต้องการทดสอบในที่นี้เขาบอกสมมติฐานหลักมานะคะคือเท่ากับ 19 ปี แล้วก็ได้ HO นะคะมิวเท่ากับ 19 นะคะ HA หรือ H1 สมมติฐานทางเลือกสมมติฐานแย้ง นะคะมิวก็ไม่เท่ากับ 19 แล้วมิวก็แทนอายุเฉลี่ยของคนงานหญิงในโรงงานทอผ้า ผลการทดสอบสมมติฐานด้านสถิติ นะคะก็จะมีอยู่2ลักษณะก็คือ 1 ยอมรับ นะคะสมมติฐานว่าง กับปฏิเสธสมมติฐานว่างเพราะสมมติฐานหลักที่เรา ต้องการทดสอบก็คือสมมติฐานว่างหรือ HO นะคะก็จะมีผลการทดสอบอยู่2ลักษณะ ความผิดพลาดในการทดสอบสมมติฐานทางด้านสถิติ จากที่ได้กล่าวมาจากสไลด์ก่อนหน้านี้ว่าสมมติฐานทางด้านสถิตินั้นจะประกอบไปด้วยสมมติฐานอยู่2ชนิดก็คือสมมติฐานที่เป็นกลางหรือสมมติฐานหลักเราใช้สัญลักษณ์คือ HO และก็สมมติฐานทางเลือกหรือสมมติฐานแย้งสัญลักษณ์ที่เราใช้คือ SA หรือ H1 ในการทดสอบสมมติฐานนะคะเราจะเริ่มจากการทดสอบสมมติฐานที่เป็นกลางหรือ HO ก่อนว่าเราจะยอมรับหรือจะปฏิเสธ การตัดสินใจที่จะยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐานที่เป็นกลางนี้มีโอกาสให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการตัดสินใจได้2ลักษณะ ลักษณะที่1ก็คือปฏิเสธ HO เมื่อ HO มันเป็นความจริงนะคะเราเรียกข้อผิดพลาดชนิดนี้ว่าข้อผิดพลาดแบบที่1นะคะความน่าจะเป็นที่จะให้เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้เราเรียกว่าระดับนัยสำคัญทางด้านสถิติ นะคะแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัวอัลฟานะคะซึ่งก็จะกำหนดไว้ในการทดสอบสมมติฐาน ความคลาดเคลื่อนแบบที่1นะคะอาจเรียกได้ว่า alpha error ซึ่งจะทำให้การตัดสินใจในการสรุปผลการวิจัยผิดพลาดมากนะคะเพราะเป็นการสรุปผลที่เราปฏิเสธความจริงซึ่งนักวิจัยต้องระวังไม่ให้เกิดขึ้นโดยกำหนดอัลฟาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะคะ ความคลาดเคลื่อนลักษณะที่2นะคะก็คือการยอมรับ HO เมื่อ HO มันเป็นความจริงเราเรียกข้อผิดพลาดชนิดนี้ว่าข้อผิดพลาดแบบที่2 Type 2 error ซึ่งความน่าจะเป็นในการให้เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ใช้สัญลักษณ์แทนด้วย เบต้า นะคะ ในการวิจัยถือว่าการตัดสินใจที่เกิดความคลาดเคลื่อน นะคะในแบบที่2นี้มีความรุนแรงน้อยกว่าความคลาดเคลื่อนแบบที่1เพราะฉะนั้นในการวิจัย นะคะ เวลาเราจะทดสอบสมมติฐานด้านสถิติก็จึงนิยมที่จะ กำหนด นะคะในเรื่องของการกำหนดหรือลบความผิดพลาดนะคะแบบที่1ไว้เป็นหลักก็คือการกำหนดระดับนัยสำคัญทางด้านสถิติ การกำหนดระดับนัยสำคัญทางด้านสถิติ ระดับนัยสำคัญทางด้านสถิตินะคะก็คือโอกาสที่จะยอมให้เกิดข้อผิดพลาดแบบที่1ก็คือการปฏิเสธ HO เมื่อ HO มันเป็นความจริงนะคะสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัวอัลฟา นะคะซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะนิยมกำหนดค่าอัลฟานั้นไว้อยู่3ค่า หลักๆก็คือ 0.01 นะคะหรือ 0.05 หรือ 0.10 นะคะ ค่าอัลฟานั้นก็จะไปสอดคล้องกับระดับความเชื่อมั่นในการทดสอบนะคะซึ่งพิจารณาได้จาก1ลบอัลฟาและคูณด้วย100นะคะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัลฟาเท่ากับ 0.01 ก็จะมีระดับความเชื่อมั่นของผลการทดสอบเป็น 99% นะคะถ้าเรากำหนดอัลฟาไว้เท่ากับ 0.05 ก็จะมีระดับความเชื่อมั่นของผลการทดสอบสมมติฐานใน 95% นะคะถ้าเรากำหนดอัลฟาไว้เท่ากับ 0.10 นั่นก็คือมีระดับความเชื่อมั่น 90% นะคะ การกำหนดขอบเขตในการยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐานว่างนะคะเราจะกำหนด นะคะตามลักษณะของ สมมติฐานด้านสถิติที่เราจะทดสอบนะคะก็คือทดสอบ ด้านเดียวหรือ2ด้านนะคะโดยเราจะแบ่งพื้นที่ นะคะออกเป็นอยู่2พื้นที่พื้นที่ที่1ก็คือ การยอมรับสมมติฐานว่างค่ะหรือสมมติฐานหลัก เราใช้ภาษาอังกฤษว่า accept HO นะคะกับอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ปฏิเสธหรือเขตปฏิเสธนะคะสมมติฐานหลักภาษาอังกฤษใช้คำว่า reject SO ทีนี้ เส้นที่ใช้แบ่งเขตนะคะของการยอมรับหรือปฏิเสธนะคะก็คือเส้นที่ ได้จากค่า นะคะที่เราเปิดได้จากตารางของสถิติที่เราทดสอบ นะคะ ค่านี้เราเรียกว่าค่าวิกฤตนะคะถ้าเป็นการทดสอบด้านเดียวนะคะ กรณีนี้ก็จะมีอยู่2รูปภาพที่อยู่ฝั่งซ้ายมือภาพบน นะคะเป็นการทดสอบ นะคะด้านขวามือเราก็ดูจากสมมติฐาน SA หรือ S1 นะคะที่มันมีเครื่องหมายมากกว่า นะคะเราก็จะ เขียนหรือแบ่งขอบเขตนะคะอยู่ฝั่งขวามือ นะคะมีเขตอันที่1ก็คือเขตของการยอมรับสมมติฐาน SO แล้วก็ จากเส้นที่เห็นนะคะก็เป็นขอบเขตของการปฏิเสธ สมมติฐาน SO หรือขอบเขตวิกฤตนะคะฝั่ง รูปด้านล่างซ้ายมือก็จะเป็นรูปของ นะคะ การมีค่า S A หรือ S1 นะคะที่มีเครื่องหมายน้อยกว่า นะคะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนค่าวิกฤตนะคะถ้ามันอยู่ด้านขวามือก็จะมีค่าเป็นบวกนะคะแต่ค่าเป็นค่าที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายติดลบ ส่วนภาพด้านขวามือที่มีภาพเดียวนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทดสอบสมมติฐานด้านสถิติ2ด้านแล้วก็จะมีขอบเขตของการแบ่งเขตปฏิเสธอยู่2ฝั่งนะคะก็คือฝั่งด้านขวามือกับฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ทีนี้ในการกำหนด นะคะเวลาเราทดสอบสมมติฐาน นะคะ ในการกำหนดขอบเขตการยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐานตรงนี้นะคะถ้าเป็นการทดสอบด้านเดียว นะคะเวลาเราเปิดค่าอัลฟาเราก็ใช้อัลฟา เลย นะคะแต่ถ้าเป็นกรณีของการทดสอบ2ด้านนะคะเราก็จะใช้ค่าอัลฟานั้นหารด้วย2อันนี้ก็คือเรื่องของการกำหนดขอบเขตในการยอมรับหรือปฏิเสธสมมติฐาน SO การสรุปผลการทดสอบ นะคะสมมติฐานด้านสถิติ เป็นการเปรียบเทียบค่าสถิติที่เราคำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่างกับค่าวิกฤตจากตาราง นะคะการแจกแจงที่สอดคล้องกับตัวสถิติเพื่อการทดสอบ นะคะกรณีที่ 1 ถ้าค่าสถิติที่คำนวณได้มากกว่าค่าสถิติที่ได้จากการเปิดตาราง นะคะดูฝั่งขวามือเราก็จะยอมรับ SA หรือ H1 นะคะและปฏิเสธ HO หรือสมมติฐานหลัก กรณีที่ 2 ถ้าค่าสถิติที่คำนวณได้น้อยกว่าค่าสถิติที่เปิดจากตารางนะคะดูฝั่งซ้ายมือ นะคะเราก็จะยอมรับ SA นะคะแล้วก็ปฏิเสธ HO นั่นก็คือเรื่องของการสรุปผลการทดสอบ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทดสอบสมมติฐานทางด้านสถิติ นะคะซึ่งเป็นอีกลักษณะหนึ่งของสถิติเชิงอนุมานนะคะเป็นการนำข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างไปสรุปอ้างอิงข้อมูลประชากร นะคะโดยอาจารย์ก็จะได้กล่าวถึงสมมติฐานนะคะว่าเป็นเรื่องของการคาดเดาคำตอบล่วงหน้าของผู้วิจัยหรือผู้ศึกษาอย่างมีเหตุมีผลนะคะมาจากความเชื่อประสบการณ์ ทฤษฎีต่างๆนะคะที่นำมาใช้ในการคำตอบ นะซึ่งสมมติฐาน นะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทก็คือสมมติฐานในการวิจัยและก็สมมติฐานทางด้านสถิติ โดยสมมติฐานการวิจัยนะคะก็จะเขียนออกมาในลักษณะของการเป็นข้อความนะคะที่แสดงความสัมพันธ์ของตัวแปรตั้งแต่2ตัวแปรขึ้นไปก็คือตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม ส่วนสมมติฐานทางด้านสถิตินะคะก็จะเขียนออกมาในรูปของโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ นะคะโดย ลักษณะของการทดสอบสมมติฐานทางด้านสถิติก็จะมีขั้นตอนในการทดสอบนะคะประกอบไปด้วยอันที่1ก็คือการตั้งสมมติฐานทางด้านสถิติในการทดสอบนะคะซึ่งจะตั้งอยู่ใน2ลักษณะก็คือการตั้งสมมติฐาน ที่เป็นกลางนะคะหรือสมมติฐานหลักหรือสมมติฐานว่างเราใช้สัญลักษณ์คือ HO กับสมมติฐานทางเลือก นะคะเราใช้สัญลักษณ์ก็คือ SA หรือ H1 นะคะ ต่อก็คือการกำหนดระดับนัยสำคัญทางด้านสถิติ นะคะหรือตัวกำหนดตัวอัลฟา3ก็คือกำหนดสถิติในการทดสอบนะคะขั้นที่4ก็คือการคำนวณหาค่าขั้นตอนที่5ก็คือการกำหนดขอบเขตการยอมรับและปฏิเสธสมมติฐาน HO แล้วก็6ก็คือการสรุปผลการทดสอบ โดยในคลิปนี้เราก็ได้พูดถึงการกำหนด นะคะหรือการตั้งสถิติในการทดสอบการพูดถึงเรื่องของการกำหนดระดับนัยสำคัญ นะคะพูดถึงเรื่องของการกำหนดขอบเขตการยอมรับและปฏิเสธสมมติฐาน HO แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของการ สรุปผลการทดสอบ นะคะในคลิปถัดไปนะคะก็จะพูดถึงเรื่องของสถิติที่ใช้ในการทดสอบการคำนวณหาค่า นะคะตามสถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างในเรื่องของการคำนวณขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานนะคะทั้ง 6 ขั้นตอน เพื่อให้การติดตามนะคะวิชาสถิติเพื่อการตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะนักศึกษาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ในช่อง YouTube Sonya Stat Local นะคะในการศึกษาครั้งนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามแล้วก็สวัสดีค่ะเจอกันในคลิปหน้า นะคะ